สวัสดีค่ะ ขอเชิญเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์เรื่องความหมายไพ่ประจำวันเนาะ ก็คือวันนั้นเช้าวันนั้นถ้าคุณเปิดไพ่ใบใบไหนขึ้นมาแล้วเหตุการณ์มันจะเป็นยังไง เอาไว้เช็คดวงประจำวัน ทีนี้ปูก็จะมาแชร์ของปูมั่งว่าเวลาที่ปูได้ไพ่เนี่ยมันมันหมายความว่ายังไงนะคะ ความหมายที่ตรงกับปูโดยที่ปูเจอโดยตรงเลยเนาะ วันนี้ก็จะเป็นไพ่เออ Justice นะคะไพ่ Justice เนี่ย จะเป็นวันที่ประสบการณ์ตรงที่ปูทุกครั้งที่ได้ไพ่ใบนี้นะคะ ปูจะได้ขึ้นโรงพักค่ะ <laughs> ไม่ ไม่ คือเป็นไพ่ที่ ปูจะต้องไปหาตำรวจไปหาความไปแจ้งความไปเรียกร้องความยุติธรรมในฐานะโจทก์นะคะ ก็คือว่าแบบ วันนั้นปูปูจะต้องได้ ได้ไปฟ้องตำรวจไปแจ้งความจับใครสักคนหนึ่งนะคะ ก็คือเท่าที่มีประสบการณ์สองครั้งก็คือครั้งแรกโดนรถชนนะคะ อยู่ดีๆขับรถมา คือว่าเช้าวันนั้นเนี่ยปูได้ไพ่ใบนี้มาใช่ไหมปูก็ยังคิดอยู่เลยว่าเอ๊ะวันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นปูคงไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ปูจะต้องไปแบบขึ้นโรงขึ้นศาลไปเรียกร้องความยุติธรรมให้กับใครหรอกมั้ง เพราะว่ามันก็เป็นวันปกติเป็นวันทำงานธรรมดา สรุปว่าพอไปถึงหน้าที่ทำงานนะคะ ก็มีรถเขามาเฉี่ยวชนนะคะ แล้วเขาก็ชนแล้วหนี บังเอิญว่าก็ เฉี่ยวชนแล้วหนีใช่ไหมอืม ได้ เราก็เอา วงจรปิดแล้วก็ได้ไปสถานีตำรวจเลยค่ะ แล้วก็ไปตามจับเขาจนได้นะคะ แล้วก็ครั้งที่สองมาก็เหมือนกัน กำลังจะกลับถึงบ้านอยู่แล้ว จนเป็นวันที่เรารู้สึกว่าถ้าเรากลับถึงบ้าน มันก็คงไม่มีเหตุการณ์อะไรที่เราจะต้องแบบไปแจ้งความ สรุปว่าโดนรถชนตูดนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะเหมือนเดิมคือโดนชนแล้วหนี เวรเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้ชอบโดนชนแล้วหนีนะ นะคะ ก็เลยได้ไปแบบ ตาม กล้องวงจรปิดอีกอีกครั้งเหมือนกันค่ะ แล้วก็ไปแจ้งความตำรวจนะคะ ก็สำหรับปูพอไม่ได้ไพ่จัสติสขึ้นมาเนี่ย วันนั้นจะต้องเป็นวันที่ปูได้ได้ขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ ซึ่งความหมายไพ่ของเขาเนี่ยมันก็เป็นมีความหมายที่มันชัดเจนอยู่แล้วเนาะว่าคือการเรียกร้องความยุติธรรมนะคะ แล้วก็เป็นการที่แบบว่าเราเราต้องได้รับความยุติธรรม เราจะต้องเรียกร้องในสิ่งที่เราควรจะได้รับความถูกต้อง เพราะฉะนั้นจากประสบการณ์สองครั้งที่ปูจับได้ไพ่ใบนี้มานะคะ ก็คือปูได้เข้าโรงพักได้ขึ้นโรงพักในฐานะโจทก์จริงๆนะคะ ก็สำหรับคนท่านใดนะคะ ที่มีประสบการณ์ในด้านนี้ต้องการเอามาแชร์ก็เม้นต์กันได้เลยนะคะ ถือว่ามามาแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะขำๆสนุกๆนะคะ ชุดนี้เป็นชุด Rider Waite นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ